ทำอะไรภูฟ้า นั่งสมาธิต้องเอามือขวาทับมือซ้ายเออ
เนี่ยแม่
หลับทับดิ เออหลับตาด้วย สวดมนต์ด้วย สวดมนต์ดิ
มาชวนมาหลับตา
อ่ะหลับตาไม่สวดมนต์อ่ะนั่งสมาธิอ่ะ
นี่ได้
หาทำไมเนาะ
อยู่ ตา ตา มาที่
มาที่มาที่ ไม่เอา
เฮ้ย
ทะลึ่งแล้ว
ตามาที่
มาที่มาที่